ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง
คงให้ยืนยง
น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
ตลอดไป เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย
สวัสดีค่ะ พักชมทันข่าว 11 นาฬิกาทางททบ 5 สักครู่หนึ่งค่ะ สถานทูตไทยกรุงอัมมานประเทศจอร์แดน เตือนคนไทยในจอร์แดนเพิ่มความระมัดระวังติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด หลังอิหร่านยิงจรวดตอบโต้อิสราเอลผ่านน่านฟ้าจอร์แดนและอิรักค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงอัมมานประเทศจอร์แดนโพสต์เฟซบุ๊กกรณีตามที่ปรากฏข่าวการยิงจรวดและโดรนจากอิหร่านเพื่อตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลเป็นระยะผ่านน่านฟ้าจอร์แดนและอิรักในวันที่ 13 และ 14 มิถุนายน สถานเอกอัครราชทูตขอแจ้งให้คนไทยเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตและปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานความมั่นคงของจอร์แดนและอิรักในกรณีที่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศหรือพบเห็นวัตถุต้องสงสัยบนท้องฟ้าอย่างเคร่งครัดดังนี้ ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกที่พักหากไม่มีเหตุจำเป็น ควรออกห่างจากบริเวณหน้าต่างดาดฟ้าและระเบียงกรณีที่วัตถุต้องสงสัยตกจากท้องฟ้าขอให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้จุดเกิดเหตุและรายงานต่อทางการท้องถิ่น ขอให้หลีกเลี่ยงการติดตามการแชร์ต่อข่าวลือโดยขอให้ประชาชนติดตามประกาศแจ้งเตือนของทางการจอร์แดนและอิรักเป็นหลัก ในกรณีฉุกเฉินสามารถติดต่อสถานทูตได้ที่ 962 777 555 050 หรือที่ Facebook Royal Thai Embassy in Amman บรรยากาศที่ชายแดนไทยยังคงเป็นไปอย่างสงบโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์ก่อนที่การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC จะเริ่มต้นขึ้นที่กรุงพนมเปญเพื่อหาทางยุติข้อพิพาทบริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแต่พบว่ามีการเสริมกำลังทหารพลานและทหารประจำแนวชายแดนอย่างเข้มงวดพร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันชาวบ้านและผู้ประกอบการชายแดนต่างจับตาผลการเจรจาอย่างใกล้ชิดโดยหวังให้ทั้งสองฝ่ายหาข้อยุติอย่างสันติเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบต่อเศรษฐกิจที่ซบเซาและความกังวลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมคะศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้เกมตัดสินชะตาใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันการละเล่นพื้นบ้านที่จะได้ครอบครองสมุดไทยดำโบราณและติดตามปริศนาแห่งบทกลอนที่มีอะไรซ่อนอยู่รับชมได้ในศิลปศาสตร์ชาติไทยวันนี้เวลา 20:30 น.ทางททบ5ค่ะ กลับมาติดตามชมทันข่าวได้ในเวลา 12 น.ค่ะสวัสดีค่ะ